ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมพบกับ แอนเอ็ม สายล่าอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้มาลุ้นกับเจ้า 07 นะครับผมนกตัวนี้มันออกจากเจ้าบิ๊กป้อมมานะครับ แล้วมันมาหาเจ้า 07 หมายที่ไอ้ 07 ขึ้นนี่เป็นหมายหลิ่วตันนะครับผม นี่ครับ อยู่ขวามือ มันมีนกสองตัวครับ ดูว่ามันจะตีไหม ผมเอาโกโปรขึ้นนะครับแต่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาอย่างไงเนี่ยเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับ ตอนนี้เจ้า 07 คูใหญ่เลยครับ ครับ 07 เรียกแล้วก็คูเรียกแล้วก็คูครับ จะได้ยินเสียงเบาๆนะครับ เพราะว่า ไอ้ตรงที่ต่อนกนี้ อยู่ห่างจากผมประมาณ 50 เมตรครับ เอาแล้วครับ ขยับเข้าไปใกล้แล้วครับ ดูที่จะข้ามไปฝั่งนู้นไหม จะขึ้นสายบนแล้วครับขึ้นสายบนแล้ว ถ้าลงอีกฝั่งหนึ่งนี่มีลุ้นครับ นี่ครับผม ดูที่จะลงสายบนไหม จะลงมาร่วมสายเหมือนที่เข้ากับไอ้ป้อมไหม เอามาสองแล้วครับ อย่าหยุดลูกอย่าหยุดเรียกเรียก จะกล้าลงมาไหมครับ เพราะว่ามันเข้ากับไอ้ป้อมเนี่ยมันไม่ได้กลัวกล้องแล้วครับมันเข้าไปคูสู้จนตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวมันลุ้นกันครับ ว่ามันจะเล่นใน07ไหม ดูทรงจะลงอยู่นะครับผม นะครับผม ถ้าลงมาร่วมนี่แจ่มเลยครับขยับอีก มาอีกสายแล้วครับผม ลงมาร่วมก็พอ ถ้าจะตีก็ตีไม่ตีไม่ว่ากันครับผม ขอได้ลุ้นก็พอ โอ้ครับจะลงมาไหม อันนี้ก็ นั่งลุ้นไปด้วยกันนะครับ ดูมันจะกล้าลงมาเหมือนในป้อมไหม แล้วครับลงมาแล้วครับผมลงมาแล้ว ดูดิครับจะขยับเข้าใกล้ไหม นี่ครับ ซัดกันนัวแล้วครับผม เอาละครับ มีสองทางเลือกครับผม เมื่อเช้านี้เล่นในป้อมจน นี่ครับผมมีสองทางเลือกครับ ข่าว07จะเล่นได้ไหมครับผม นี่มันปั่นเจ้าป้อมจน ตั้งแต่เช้าแล้วดูดิมันจะมาปั่นไอ้07ไหม เสียงยกเป็นนกเสียงเครือเครือนะครับเป็นเสียงกลางเครือเครือ อาจารย์น่าจะได้ยินนะครับผม โดดไม่โดดครับอาจารย์ โดดไม่โดดครับซ้ายหรือขวาครับผม โดดไม่โดดลุ้นด้วยกันครับผม โดดไม่โดดโดดไม่โดดครับ พเนียดคอนไต่นะครับผมพเนียดเจ้านี้เอาแล้วครับยึกแล้ว ไงเนี่ย ไต่เข้าไป น่าจะเหยียบปลายนะเนี่ย ไปไหนแล้ว โอเคครับผมก็เอาลงมาถึง ท้ายรถแล้วเดี๋ยวขออนุญาต สำรวจแล้วก็ ดูว่ามีความพิเศษอะไรไหมครับผม เดี๋ยวเรามาเท้าความก่อนนะครับ เที่ยวแรกนะครับมันกระโดดใส่ผมว่าน่าจะกระโดดใส่แถวแถวนี้ครับโซนนี้ เที่ยวแรกกระโดดใส่โซนน่าจะโซนนี้แหละครับ มันก็เลยไม่ลั่นมันเป็นพะเนียดคอนไต่นะครับแต่ถ้า กระโดดตั้งแต่กลางมาถึงนี่นะครับ มันจะลั่นนะครับมันจะตีแต่ทีนี้มันน่าจะโซนนี้แหละครับ มันก็เลยไม่ตี เที่ยว ที่สองก็มาเต็มลำเลยครับน่าจะกลางพอดี ก็พะเนียดคอนไต่นี่ก็จะ ลุ้นเสียวๆหน่อยนะครับสำหรับ อาจารย์ท่านไหนที่ ใจร้อนก็เป็นคอนกระดกถ้าคอนกระดกก็จะไปเจอนกที่เข้าตีข้างในนะครับถ้าคอนกระดกเข้าตีข้างใน นกมันจะไม่ตีนะครับ นกพะเนียดมันจะไม่ลั่นถ้าคอนกระดกหรือคอนกระเดื่องเนาะ แต่ถ้าเป็นคอน เจอไอ้พวกตีข้างในคอนในนี่เสร็จคอนใน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสำรวจกันว่า นกป่ามีอะไรดีครับผมเป็นเสียงกลางเครือนะครับนก นี่ครับผมเจ้า07ครับผม ก็พอมีแต้มกับเขาครับ โอเคครับผมอาจารย์ครับผมมีบัวแต้มครับมีบัวแต้มครับผม เห็นไหมครับนี่ครับบัวแต้มครับผม น่าจะเป็นเสียงเล็กครับ เป็นเสียงเล็กที่มาทีหลังไอเสียงที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ บัวแต้มครับผมมีของดีแล้วก็มี หนวดแมวด้วยนะครับผมนี่ครับหน้าตา นะเอาให้ดู นะครับผม มีหนวดแมวแล้วก็มีบัวแต้มครับผม บัวแต้มอยู่ นี่ครับโอเคครับผมก็ถือว่าเขายังมีของดีให้เราเนาะ เป็นนก นกเขาภูเขาไม่ค่อยตัวใหญ่หรอกครับแต่ตัว ก็ วันก่อนตัวเบ้อเร่อเลย โอเคครับผม EP นี้ขอจบแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราลุ้นแต้มต่อไปเพราะมันยังอยู่ใกล้ๆอยู่ครับผมเดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ตัวไหม EP นี้ขอบคุณ FC ทุกท่านอาจารย์ทุกคนที่แวะเข้ามาชมและ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปลุ้น EP หน้านะครับผม EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ